ทางพิธีกรจะให้สัญญาณนะครับเดี๋ยวท่านนายกจะนี้คงจะเป็นคณะส่วนหน้านะครับที่ท่านเดินทางมานะครับท่านปัดประพบครับมานี่เลยครับท่านมานี่เลยเชิญท่านครับท่าน ครับก็ตอนนี้ขบวนต่างๆขึ้นโรงเรียนจับบนยกถ้าเป็นมวยนะฮะวันนี้คงจะเป็นระฆังเปิดมหกรรมแห่เทียนพรรษา
ใช่ค่ะ ความสวยงามเลยค่ะ
ครับ และก็จะเห็น อีสานใต้นะครับก็ นางนายหรือนางนี่ผู้หญิงหรือเปล่า นายทองมา
ตรีนะครับ
รวมไปถึงผู้ติดตามรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกระทรวงการคลังนะคะ
ครับอีกหลายท่านเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่า
ค่ะ
พระท่านนะครับแล้วก็
ค่ะ
คณะรัฐมนตรีแล้วก็ เจ้าหน้าที่ระดับสูงของ
ค่ะ นะคะเรายินดีมากที่ท่านมาเยี่ยมเรานะคะแล้วก็มาประชาสัมพันธ์ข่าวเกี่ยวกับจังหวัดสุรินทร์ของเราซึ่งไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการท่องเที่ยววัฒนธรรมนะคะหรือว่าจะเป็นในด้านอื่นๆเพราะว่าดิฉันมั่นใจว่ามีนักท่องเที่ยวในส่วนนี้นะคะก็จะ
ของพื้นที่นะ
มาสัมผัสที่จังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะก็หวังว่าท่านจะใช้ชีวิตในจังหวัดสุรินทร์ในช่วงวันค่ำอย่างมีความสุขภายใต้ของสุรินทร์
ว่าพระท่านนายกรัฐมนตรีมาถึงมาถึงหรือยังนะครับพี่น้องจะอยู่ใกล้ชิดกับพวกเราอีกนะครับพี่น้องอยู่ฝั่งโน้นนะครับ
ใช่ค่ะได้เห็นท่านอย่างใกล้ชิดเลย
นะครับ ครับทราบว่าพระท่านนายกรัฐมนตรีครับก็ขอความกรุณานะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับได้กรุณาเปิดทางให้กับ
ค่ะ
เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบห้า พรรษา สาม เพื่อส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวตามเส้นทางวัฒนธรรม เป็นที่รู้จักกันแพร่หลายแก่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและภาษา ในการจัดงานครั้งนี้ได้รับความร่วมมือภาครัฐและเอกชนสถาสถาบันการศึกษา
รองนายกรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรี ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ท่านนายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด เพื่อนข้าราชการแล้วก็พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์ทุกท่านค่ะ
รัฐมนตรีนะคะท่านก็จะทำการลั่นระฆังนะคะเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของพิธีการเปิดงานหลังจากนั้นนะคะท่านก็จะมาตัดริบบิ้นที่บริเวณด้านล่างเวทีต่อไปนะคะ และตอนนี้นะคะพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับการจัดงาน
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับซึ่ง
ค่ะ
มีประธานในพิธีเปิดคือพระท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับ
ค่ะตอนนี้ท่านกำลังจะกระทำการตัดริบบิ้นสำหรับพิธีเปิดอย่างเป็นทางการอย่างสมบูรณ์แบบนะคะ
บัดนี้ถือว่าพิธีเปิดงานมหกรรมแห่เทียนพรรษาและตักบาตรบนหลัง
ก็เป็นความสวยงามนะครับมหกรรมแห่เทียนพรรษาและตักบาตรบนหลังช้างจังหวัดสุรินทร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถือว่าเป็นความสุขของพี่น้องชาวสุรินทร์ครับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับ ครับในขบวนแรกครับขออนุญาตครับเป็นคุ้มวัดใหม่ศรีมาทองครับ
วัดใหม่ศรีมาทองนะคะซึ่ง